จะเป็นหนึ่งในจำนวนของ ท้าวจตุโลกบาลมีสี่ ตั้งเหนือห้องว่าท้าวทั้งสี่
อืม
เบื้องบนพระอินทร์ เบื้องล่างพระแม่ธรณี วิรุณหะ วิรูปักขะ เวสสุวรรณ กูเวละ ผู้ดูแลทิศเหนือ จากนั้น เท้าทั้งสี่นี่นะครับเวลาเปิ่นทำพิธีเปิ่นห้องว่าพอถ้าทำพิธี พุทธรูปเนี่ยพุทธาภิเษก ทำพิธีเบิกเนตรมันก็
แม่นเจ้า
ถ้าบ้านเขาว่าเอาไข่ใส่ตาพระเจ้าเปิดตาพระเจ้าฉะนั้น เรื่องการกระทำพิธีตรงนี้นะครับ จะเป็นพระเวสสุวรรณกุเวระตลอดถึงเท่าสี่นะครับ จะ พระพระพระสงฆ์ก็เป็นว่ามาเจริญพุทธมนต์ทำพิธีนะครับเทวา ภิเษกถ้าเป็นยานใหญ่นะครับเทวาภิเษกเกี่ยวกับเทวดาเทพเจ้าถ้าหากว่าพระพุทธรูปเนี่ยพุทธาภิเษก ความต่างของภาษาที่เรียกขานนะครับ ดังนั้นตรงนี้ ที่ว่าจะเบิกเนตรตรงนี้คือเป็นพิธีใหญ่ก่อน
ใบใหญ่ค่ะ
อ๋อ ไม่ได้เป็นพิธีใหญ่
อืม
นะถ้าแบบเป็นพิธีใหญ่ก็ทำเป็นปกติธรรมดาเป็นปกติธรรมดาเนี่ย ใครที่เฮาให้ความเคารพนับถือหรือนะครับ เจ้าพิธีการเจ้าพิธีกรรม ก็อยู่ที่สถานความเชื่อ ได้
ต้องเป็นพระสงฆ์หรือว่าเป็นหนานหรือว่าเป็นพราหมณ์ค่ะ
คือ ห้าพราหมณ์นะ
อืม
พราหมณ์นี่ ถ้าพราหมณ์นะครับ พราหมณ์มาเดียวมันมีหลายประเภท หนึ่งพราหมณ์จากสำนักที่ประกาศตัวเองพราหมณ์ นะครับสองพราหมณ์ที่อุปโลกตัวเองขึ้นมาคือว่าพราหมณ์ นะครับ แยกออกมาตรงนี้ต้องให้ชัดเจนและแม่นว่าคือคำว่าพราหมณ์ตรงนี้นะครับ พิธีการกระทำ ถ้าพราหมณ์จากสำนักพระราชวังคือ ตัวใหญ่พุ่นเนาะครับเนาะ แต่พราหมณ์ที่ทำทั่วทั่วไปเนี่ย
อืม
โดยมากเขาจะห้องว่าพราหมณ์พราหมณ์แต่โดยมากเป็นผู้กระทำพิธีเรื่องเกี่ยวกับมนต์ไสยอะไรอย่างต่างๆและมีสำนัก นะครับ อย่างปนาเนี่ยไม่ได้เป็นพราหมณ์
อืม
ไม่ได้เป็นสินแส
อืม
ไม่ได้เป็นหมอดูไม่ได้ไม่ได้ทำนายทายทักแต่ สังคมบอกว่าขอเถอะขอเถอะ ขอเถอะตรงนี้นะครับ ผู้ทรงคุณวุฒิแนวปฏิบัติทางสังคมด้านประเพณีวัฒนธรรมและความเชื่อ พุทธศาสนาจังหวัดเชียงรายคือจะอยู่ที่นี่ จากนั้นก็ ทุกอย่างถ้าจะอู้เข้าตัวเก่าอ่ะทำได้ก็
อืม น้องก็สงสัยเพราะว่าอ่าท้าวเวสเนี่ยเปิ้นใจตั้งเหนือเฮาใจตั้งไอ้
อืม อืม ก็เท้าจตุโลกบาลเนี่ย คือดูแล
เหมือนเขาตั้งเท้าทั้งสี่มันก็เจ้า
เท้าทั้งสี่
โอ้
นั่นแหละทางเหนือว่าเท้าทั้งสี่ ภาคกลางว่าเท้าจตุโลกบาลนะ ทัตตรัฐะ วิรุณหะ วิรูปักขะ เวสสุวรรณ นะครับ กุเวละผู้ดูแลที่ทางที่เหนือ นะครับ
เข้าใจ
เป็นเรื่องของเทพเทวา
บางตีก็เอาพระสงฆ์มาทำ
ถามว่า คือถ้าพระสงฆ์มาทำก็คือทำได้นะครับบางอย่าง ไม่ใช่เรื่องกิจพระสงฆ์
อืมโอเค
เทวดานี่คือยังยกมือไหว้คำว่าพระสงฆ์องค์ราชากษัตริย์ยังยกไหว้คำว่าพระสงฆ์นะครับบางครั้งเนี่ยขอโทษนะปัจจุบันเนี่ยน่าห่วงน่าห่วงหนึ่ง หัวภาพที่มันออกไปบางอย่างเนี่ย คนเลยมองถึงภาพตรงนั้นนะครับ เอ๊ะพระสงฆ์ลดตัวเองลงมา โดยเป็น ความ ที่บ่ใครเหมาะสมควรเนี่ย เช่นไปขึ้นเต้าทั้งสี่ก็ดีไปองค์การอัญเชิญเทวดามันไม่ใช่กิจสงฆ์เลย สงฆ์เพียงแต่ชยันโตมีเจริญพุทธมนต์ ที่แท้จริงคืออันนั้นแต่ถ้าว่าไปเหมือนกับว่าเอาไป เบียดบังหรืออันใดที่แท้ไม่ใช่กิจสงฆ์
อันนั้นเข้าใจถูก
ไม่ใช่กิจสงฆ์ นะฉะนั้นทุกอย่าง เราต้องเข้าใจให้ชัดแยกออกไปอันใดเป็นอันใดนะ
ค่ะ